ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการนำ Component นะครับมาใช้งานซ้ำๆนะครับหรือว่า reusable นั่นเองนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหาหลักของเรานะครับ เรามาดูเรื่องของการตั้งชื่อกันสักเล็กน้อยนะครับ เราอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมไฟล์ สอง อันนี้นะครับเขาใช้หลักการตั้งชื่อแตกต่างกันนะครับ ไฟล์ app นะครับ .jsx อันนี้ใช้รูปแบบการตั้งชื่อที่เรียกว่า Pascal case นะครับส่วน main dot jsx อันนี้นะครับเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับทำไมเป็นแบบนั้นนะฮะ เนื่องจากว่านะครับไฟล์ main dot jsx อันนี้นะครับเขาทำหน้าที่เป็น entry point ของแอปพลิเคชันของเรา ดังนั้นนะครับไม่สามารถนำไปใช้งานซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งเหมือนกับ Component ทั่วไปได้นะครับ จะแตกต่างกันกับ app dot jsx ซึ่งเป็น Component ที่เราสามารถนำไปใช้งานซ้ำๆนะครับได้หลาย ๆ จุดทั่วทั้งแอปพลิเคชันเลยนะครับ ดังนั้นจุดประสงค์ต่างกันการตั้งชื่อก็แตกต่างกันไปด้วยนะ ทีนี้เรามาดูนะครับการนำ component นะครับไปใช้งานซ้ำหรือว่า reusable กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ main dot jsx ตัวนี้ครับ เรามีแอป component อยู่แล้วนะครับ สมมติว่าผมต้องการนะครับนำไปใช้ซ้ำผมก็สามารถ copy แล้วก็วางหลาย ๆ ครั้งแบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ทำการ save นะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตอนนี้เรามีข้อความ hello world อยู่ทั้งหมด สาม ชุดนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม นะนะครับ อันนี้คือการใช้งาน Component ซ้ำๆนะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะครับไปสร้างข้อความ hello world มาหลาย ๆ ครั้งครับ เราสร้าง Component แค่จุดเดียวนะครับ แต่ Copy วางนะครับ เพื่อนะครับลดการทำงานนะครับ แล้วก็นำไปใช้ซ้ำได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะฮะและถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการแก้ไขข้อความ hello world นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น hello student แล้วก็ save นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนะครับ ข้อความทั้งหมดก็จะเปลี่ยนตามหมดเลยนะครับ เป็น hello student หมดเลยนะครับ เนื่องจากว่านะครับตัว component นะครับที่มาของ component นะครับเขาใช้ข้อความนี้ เวลาเรานำไปใช้ซ้ำนะครับ ก็จะได้ข้อความเดียวกันนั่นเองนะฮะแต่เดี๋ยวเรามีวิธีนะครับทำให้ component นะครับแสดงเนื้อหาที่อยู่ภายในนะครับ แบบ dynamic ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันในภายหลังนะฮะโอเคครับ ก็เป็นการใช้นะครับอ่า component ซ้ำนะครับหรือหรือว่า reusable นะครับเบื้องต้นนะฮะ